พอสอนเสร็จ 1 ทุ่มใช่ไหมแล้วก็เพลียเลย พอต้องมาตีเทนนิสอยู่เนี่ย ไม่ไหวว่ะรู้สึกว่าง่วงนอนว่ะ โอ้โห ทำไมมันทำงานเยอะ ไปหรือเปล่าหรือยังไงงงตัวเองเหมือนกันออกกำลังกายก็ไม่ได้ออกเยอะหรือว่ายังไม่ฟื้น เดี๋ยวมาจ่ายตังค่าสนามหน่อย นะครับไปดูอันนี้อยู่สระว่ายน้ำ ดูไหมสระว่ายน้ำสวยๆ นันทอุทยานกองทัพเรือ จ่ายค่าสนามหน่อย สวัสดีครับ อ๋อสนามปิด 3 ทุ่มเพราะฉะนั้นเราก็เล่นได้แค่นี้ว่ะ เรามือใหม่อะ เพราะฉะนั้นถ้ามา 2 ทุ่มไม่ work ตีได้ชั่วโมงเดียวแล้วก็3 ทุ่มปิดประตูปิดต้องไปออกประตูใหญ่อะไรเงี้ยวุ่นวายเหมือนกัน นะครับแต่ก็เป็นสนามที่ใกล้ที่สุด ก็เดี๋ยวลองดูวันนี้มีน้องนาย1คนนะครับอันนี้เล่นประจำแล้วก็พี่โอ๊ต แล้วก็ผมมี3คนตีสนาม1นะครับจะมี2สนามสนาม1เนี่ยจะเป็นพื้นจะมีรูนิดนึงแต่สนาม2นี่จะพื้นเรียบแต่ว่าจองไม่ทัน นะครับที่นี่เขาจะเปิดให้จองก่อน3วัน หมดเวลาแล้วแย่เลย มือกำลังลงเลยนะมือไม่ขึ้น3คนพี่โอ๊ต นาย ตั้งแต่ไปแข่งวิ่งมาเนี่ยแล้วกลับมาตีเทนนิสเนี่ย รู้สึกเป็นปมด้อยของผมมากๆเสิร์ฟไม่ได้ โฟไม่ค่อยดีแบ็คไม่ได้เลยก็ไม่เหลืออะไรละ ถ้าถามว่าใครอ่อนสุดในสนามก็คงต้องเป็นผมนี่แหละแต่เราไม่ยอมแพ้อยู่แล้ว ไม่มีใครเก่งตั้งแต่วันแรกเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ลองดูพัฒนาไปเรื่อยๆ พอโต้ได้พอชนะได้ก็โอเค หมดไป พุ่งไปก่อน ดีกว่า ไม่โฟไปบาท น้องบอกว่าพี่ต้องไปเรียนก่อน คือกูมาทำอะไรที่นี่อ่ะ เล่น10 ปีเล่นผิดที่10 ปีก็ไม่รวยก็ไม่เป็น โอ้โห ตีไม่เต็มวงน้องบอก ตอนนี้ไม่ค่อยเต็มเหมือนกัน กีฬามันเล่นโคตรยากเลยยิ่งเล่นยิ่งแย่ว่ะ เลิกดีกว่าปะ ไม่ไหววะ วิ่งก็ไม่รอดเทนนิสก็ไม่รอด จะดีขึ้น โอ้โห มอง ก่อนเลย